สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับครัวอีซี่บายเชฟไก่วันนี้เรามีเมนูง่ายๆนะครับมาฝากกันกเช่นเคยส่วนผสมและวิธีการทำเราแปะไว้ให้ที่หน้าคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนและว,วิธีการทำกันเลยนะครับ